ไปก็คง เลิกลา
สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับของลูกค้าตัวZK HT21 3G นะครับเนาะนะฮะ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นที่ตัว บลูทูธเนาะนะฮะนะฮะเนาะ นะฮะ ตัวนี้เนาะเป็นตัวบลูทูธนะครับ แล้วก็ตัว op amp ตัวแรกนี่นะฮะนะฮะสองตัวนี้นะครับ มีปัญหาเนาะนะฮะตอนนี้นะฮะใช้ได้ปกติแล้วนะครับ นะฮะ เสียงแบบเบาจริงนะครับ ส่วนปัญหานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเพราะว่าอะไรผมไม่รู้ว่าลูกค้าต่อ pre ไมค์หรือเปล่านะครับ นะฮะเพราะว่าปัญหาของมันคือเหมือนมีไฟย้อนเข้ามาใน input นะฮะคือเขาเรียกอะไรมีไฟย้อนเข้ามาใน Line Audio นะครับนะฮะทำให้มันวิ่งเข้ามาที่บลูทูธส่วนหนึ่งแล้วก็วิ่งเข้าไปที่ op amp ส่วนหนึ่งนะฮะทำให้2ตัวนี้เสียนะครับนะฮะ ก็เลยแบบทำให้เหมือนเสียงดังเบาลงไปเลยนะฮะ
เจ็บปวดที่เราไว้ใจ ยอมทนเหนื่อยใจไม่มา
โอเคนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับก็แต่ว่าคืออาจจะต้องไปเช็คเนาะอาจจะต้องไปเช็คตัวผมไม่รู้ว่าลูกค้าต่อได้ต่อปีใหม่หรือเปล่าเนาะถ้าไม่ได้ต่อ ก็ไม่น่าจะเกี่ยวอาจจะเสียเองอะไรอย่างนี้เนาะนะฮะแต่ผมสงสัยเฉยๆนะฮะอาจจะเกี่ยวกับปีใหม่อาจจะมีการต่อตรงเนี้ยซึ่งผมไม่แน่ใจว่าลูกค้าได้ต่อหรือเปล่าเนาะนะฮะถ้าไม่ต่อก็อาจจะเป็นได้ที่ว่ามันเสียเองเนาะนะฮะแต่ถ้าเกิดลูกค้าได้ต่อปีใหม่ก็ยังไงรบกวนเช็คปีใหม่เนาะเผื่อเกี่ยวนะครับเนาะ นะฮะเรียบร้อยครับผมนี่นะฮะเรียบร้อยครับ
ตัวเธอ